ครับ
สวัสดีจ้า พ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์คือเก่าจ้าพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวแลงกับลูกชายหล่า
Mm.
มื้อนี้ได้หยังแหน่หา
What's that?
ผัดกะเพราเนื้อ
ผัดกะเพรา
กะเพราเนื้อนึ่งปลาจ้ะ
แจ่ว
แจ่วบักพริกดิบ
ทอดปลา
<laughs> ดิบสุก ทอดปลานำจ้ะบักม่วงสุก แล้วก็ผัก
Salad.
ข้าวติ๊บใหญ่คือเก่าพี่น้อง มาจ้ะมาโอ้ยหิวข้าวหลาย บ่ได้เอาของตักมาแม่ล้างมือแล้วล่ะ
That's one.
มาเด้อจ้ะพี่น้องมาเด้อเบิดสุผู้สุคน กินข้าวนำกันจ้ะ
Mm.
พ่อใหญ่หั้นเลิกงานอยู่จัดก่อนล่ะ ขอบคุณพี่น้องก่อนจ้าขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
ขอบคุณพี่น้องทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจจ้ะ มาจากพี่น้องจ้าเบิดสุผู้สุคน เอิ้นร่วมยอดแล้วจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้กินข้าวนำกัน มาเด้อจ้า น้องนุ่งเบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน
Yum.
แจ่วส้มจักหน่อยเนาะ
It's good.
แม่ลวง ใส่บักขาม แล้วลืมคิดพ้อว่าเจ้าของ
I like it. Salt and sour.
ลืมคิดพ้อว่าเจ้าของใส่บักขามมาใส่บักนาวอีกพี่น้องเอ้ย
It's good.
ส้มอีแท้บาด ซื้อปลาสแนปเปอร์มา สองถาดพี่น้อง มีแต่เนื้อมัน ถาดละ9 ดอลลาร์ กว่า
Mm.
มันเอามาแกะเบิ่งแล้วมีตอนเดียว <laughs> มันสิมาเป็น เขาแพ็คมาแหมพี่น้องนึกว่ามันหลายตอนอยู่ในหั้น เฮ็ดคือเนาะซั่นเนาะ
Nice.
แต่ว่าก็ยากแต่ว่าไปตกก็เทื่อสิได้เนาะพี่น้อง ไปหาบ่เป็นซื้อกินนี่ล่ะ
Get some fishing rods.
Hmm?
Get some fishing rods. For fish.
But you work weekend.
Mm. <laughs>
ลูกชายว่าซื้อตกเบ็ดพะนะเสาร์อาทิตย์เจ้าของก็เฮ็ดงาน เนาะ
Mm. So.
แม่ตำใส่ใบอันผักแพรวนำแหมพี่น้องเคยเฮ็ดบ่ตำแจ่วสาวอุบลเอาใบผักแพรวตำใส่นำคือทรงแซ่บมันหอมๆแหมจ้ะโอ้บักพริกก็เผ็ดพอสมควรนึ่งปลาคันสิกินผู้เดียวมันบ่แซ่บเลยท่าลูกพี่น้องท่าให้เขาเลิกงาน Is that raining in the area you work today?
Mm.
Heavy rain today, yeah.
Pretty heavy, yeah. On and off.
ฝนตกหลาย
Mm. So very good.
เอาอีกบ่ลูก
A
ฮะ
little bit, please. Goodbye. Mm.
ครับ
Baksiga.
ซื้อเหล้า <laughs> การเดียว
Yeah, I ate the rest.
อืม
Oh.
Mm.
เผ็ดดีจ้ะ งับเขา
Mm. Let's try it now.
งับเขา
Mm.
หวาน หน่วยละ10 ดอลลาร์หน่วยนี่น้อยๆหนึ่ง แต่ว่าหวานอยู่เนาะ
Mm. It's bloody good.
แซ่บอยู่พี่น้อง หวานดี ลาพี่น้องไปก่อนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าแล้วจ้ะเนาะ
Bye.
สวัสดีจ้ะ